หากรักตัวกลัวกรรมอย่าทำชั่ว อย่าพาตัวพาใจใฝ่ถลำ ควรพาตัวพาใจเข้าหาธรรม ให้น้อมนำคำสอนพระศาสดา ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ธารธรรม แชนแนล จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้ออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาให้ตนเอง ท่านผู้ฟังคะ เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี ปรารถนาที่ต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข ความเจริญ โดยปราศจากความอิจฉาริษยาต่อกัน รวมถึงการมีไมตรีจิตอย่างเป็นมิตร การแผ่เมตตาจึงเป็นการส่งจิต จิตที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังดี หวังให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย พบเจอแต่ความสุข ความสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ รุกขเทวดา หรือว่าสัตว์ ซึ่งเป็นการแสดงออกที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมของผู้ที่แผ่เมตตาให้ เชื่อกันว่าการแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเล็งเห็นว่าการแผ่เมตตาจะทำให้ผู้คนนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยน และนำพาสันติมาให้ และสังคมจะเกิดความสุขทั้งกับผู้ให้และผู้รับ ให้กับเพื่อนร่วมโลก ได้พบกับความสุข ความเจริญ ซึ่งเหตุนี้เองจึงทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีน้ำใจต่อกัน และรักใคร่สามัคคีกัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทั้งนี้นอกจากการแผ่เมตตาให้กับเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายแล้ว เรายังสามารถแผ่เมตตาให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะคะ การแผ่เมตตานั้น เราสามารถแผ่เมตตาให้กับตัวเราเองได้เช่นกัน ว่ากันว่าสามารถเกิดอานิสงส์ต่างๆได้อย่างมากมาย ซึ่งอานิสงส์ของการแผ่เมตตาให้ตัวเองนั้น มีทั้งหมด สิบเอ็ด ประการคือ หนึ่ง หลับเป็นสุข คือนอนหลับไปอย่างสนิท หลับสบาย สอง ตื่นเป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็สบายตัว สบายใจ หน้าตาเบิกบาน สดชื่น หายอ่อนเพลีย สาม ไม่ฝันร้าย คือฝันเห็นแต่สิ่งที่ดี งดงาม ไม่ฝันเห็นสิ่งที่น่าเกลียดหรือน่ากลัว ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก สี่ เป็นที่รักของคนทั่วไป คือจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรู ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป หรือแม้แต่สัตว์ต่างๆก็จะไม่ทำร้าย หก เทวดาคุ้มครอง คือจะเดินทางไปไหนมาไหน จะมีเทวดาคุ้มครองให้ความปลอดภัย ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เจ็ด ไฟ ศาสตรา ยาพิษไม่แผ่วพาน คือจะปลอดภัยจากสิ่งอันตรายเหล่านี้ แปด จิตเป็นสมาธิเร็ว คือหากแผ่เมตตาเป็นประจำและทำสมาธิ จิตจะนิ่งได้เร็ว หรือหากทำงานอื่น ก็จะมีสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่าน เก้า หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใส คือหน้าตาจะดูอิ่มเอิบตลอดเวลา สิบ ไม่หลงเวลาตาย คือเมื่อถึงอายุไขที่ต้องจากโลกนี้ไป จะนอนตายอย่างสงบ เหมือนคนนอนหลับไปไม่ทุกข์ทรมาน สิบเอ็ด เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก คือ ผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมจะไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ญาณ ท่านผู้ฟังคะ การแผ่เมตตาให้ถูกวิธีนั้น ควรเริ่มจากสวดบทแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน เมื่อเราปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ก็พร้อมจะส่งต่อความสุขไปยังผู้อื่น และสรรพสัตว์อื่นๆต่อไป และการสวดบทแผ่ส่วนกุศล ไม่ว่าจะเป็นการแผ่ให้คนอื่น หรือแผ่ให้ตนเองก็ตาม ควรจะแผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อย ก่อนนอนทุกคืน หรือหากทำได้มากกว่านั้น จะถือเป็นกำไรชีวิต เราสามารถแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์ ได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่บนถนนหนทาง อยู่ระหว่างการเดินทาง หรือการพักผ่อน อยู่ที่ใดที่หนึ่ง หากจิตใจมีความปลอดโปร่ง ก็เหมาะแก่การนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และการแผ่เมตตา จัดเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่ง ที่จะทำให้จิตใจของเราสงบเย็นได้ แม้ว่าเราจะทำได้เพียงวันละครั้งสองครั้ง แต่หากทำเป็นประจำ จนติดเป็นนิสัย จะได้รับประโยชน์จากอานิสงส์นั้นอย่างมากมาย ท่านผู้ฟังคะ นี่คืออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาให้ตนเองโดยแท้ เรื่องราวที่ข้าพเจ้าได้นำมาฝากในวันนี้ โปรดให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน ก่อนจากกันวันนี้ ขอฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับธารธรรม แชนแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ